สวัสดีจ้าครัวบ้านๆบ้านท่งจ้ามื้อนี้สิมีเมนูหยังมานำเสนอรอเบิ่งเลยเนาะจ้า จ้าเห็นวัตถุดิบแล้วก็บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างเลยเนาะจ้ามื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ด ต้มเป็ด กองโจรแซ่บๆจ้าวัตถุดิบบ่ต้องหลายเนาะจ้าต้มแบบกองโจรแบบเฮาไปลักเป็ดเขาเจ้ามาเนาะจ้าเนาะ <laughs> หยอกๆจ้า อยากเข้า จ้าเครื่องต้มเป็ดแบบกองโจรของเฮาก็มีแค่นี้เนาะจ้าข่าตะไคร้แล้วก็พริกแห้งเนาะจ้าแล้วก็หอมแดงแล้วก็รากผักชีจ้า จ้าเป็ดที่เฮาได้มามื้อนี้ก็เป็นเป็ดแม่ไข่เนาะจ้าเป็นตาแซ่บตาแซ่บจ้าพี่น้องมื้อนี้เนาะจ้าเนาะเป็นตามันดีปานหยังเนาะจ้า หั่นทีละส่วนทีละส่วนออกมาแล้วเฮาค่อยสับเนาะจ้า ผู้ลางคนเขาเจ้าก็สิเอาไปแบ่งไปลาบเนาะจ้าแต่มื้อนี้หนูสิต้มแบบทวนๆโลดเนาะจ้าเนาะ เนื้อเป็ดก็สดๆเลยจ้า เนาะจ้ะ ขาเนาะจ้ะเนาะ รอเบิ่งตอนหั่นเสร็จเลยเนาะจ้าจ้าอันดับต่อมาเราก็ต้มน้ำเดือดๆเลยเนาะจ้าแล้วก็ใส่เครื่องที่เราหั่นไว้ลงไปเลยจ้า จ้าหั่นเสร็จแล้วก็สิได้ชิ้นประมาณนี้เนาะจ้า ก็สิปรุงหม้อเลยเนาะจ้าเกลือจ้า ผงปรุงรสจ้า ใส่เกลือใส่ผงปรุงรสก่อนเป็ดค่อยสิบ่คาวเนาะจ้าสูตรไผสูตรมันคือว่าคือเก่าล่ะจ้า น้ำเดือดๆแล้วเราก็ใส่เป็ดที่เราหั่นลงไปเลยเนาะจ้า ปิดฝาหม้อแง้มๆไว้เนาะจ้าเนาะ เป็ดก็สิเป็นอีหยังที่หยาบแหน่จักหน่อยเนาะจ้าเฮาก็สิต้มโดนเติบแน่เนาะจ้าเนาะ แล้วแต่เป็ดไผเป็ดมันคือเก่าล่ะจ้าจ้าหม้อเดือดแหน่จักหน่อยอย่าลืมใส่บักขามส้มพร้อมเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดบ่มักมันก็ช้อนฟองตรงนี้ออกเนาะจ้าแต่ว่าลางบ้านเขาเจ้าก็มักเนาะจ้าสดมันๆเนาะจ้าเนาะต้มเป็ดเนาะจ้า ปรุงต่อเลยเนาะจ้า น้ำปลาจ้า แล้วแต่ผู้มักเค็มมักบ่เค็มเนาะจ้า สูตรไผสูตรมันคือเก่าล่ะจ้า หนูก็สิเฮ็ดบ่เผ็ดปานใดเนาะจ้า ค่อยไปปรุงเผ็ดทางนอกเอาก็ได้เนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กน้อยกินนำบ่ได้คือเก่าล่ะจ้า ต้มแบบกองโจรก็เฮ็ดแบบง่ายๆแบบนี้ล่ะเนาะจ้า บ่ได้มีอิหยังมากมายเนาะจ้าเนาะ ทางที่ดีน่าสิมีใบมะขามอ่อนเนาะจ้า ช่วงนี้ฝนก็บ่ตกเนาะจ้า ฝนถิ่มช่วงโดนเนาะจ้า ใบมะขามอ่อนก็บ่อยากอ่อนละจ้า <laughs> เป็นใบมะขามแก่เนาะจ้า ใส่มะขามเปียกเฮานี่ก็ได้คือเก่าล่ะเนาะจ้าเนาะ สักพักใหญ่ๆ เฮาก็เอาใบมะกรูดไปใส่เนาะจ้า ฉีกก็ได้บ่ฉีกก็ได้เนาะจ้า ง่ายๆเนาะจ้า ส่วนมากหนูสิบ่ค่อยฉีกดอกจ้า หนูสิหยำเอาแบบนี้เนาะจ้า แล้วก็หว่านลงแบบนี้เลยเนาะจ้า ในหม้อเนาะจ้า กลิ่นใบมะกรูดก็แฮ่งสิออกดีเนาะจ้า ก็สูตรไผสูตรมันคือว่าล่ะจ้า จ้า ต่อมาเฮาก็ใส่ใบมะกรูดที่เฮาฉีกไว้เลยเนาะจ้า สิได้ดับคาวแหน่เนาะจ้าเนาะ บางคนก็สิต้มจนน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกเนาะจ้า แต่ว่าบ้านหนูนี่ชอบน้ำเยอะๆเนาะจ้า ก็สิบ่คลุกคลิกคลุกคลิกปานใดเนาะจ้าเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้จ้า กะว่าต้มเปื่อยแล้วเนาะจ้า เฮาก็ใส่ต้นหอมแล้วก็หอมผักชีใบเลื่องเลย <laughs> ผักชีใบเลื่อยเลยจ้า แค่นี้ก็ปิดแก๊สได้เลยเนาะจ้าเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หน้าตาก็สิออกมาเป็นแบบนี้เนาะจ้าเนาะ รสชาติก็สิออกเปรี้ยวๆนิดนึงเนาะจ้า นำนิดนึงเนาะจ้า เพราะว่าต้มเป็ดนี่ก็สิเป็นรสชาติแบบนั้นล่ะเนาะจ้าเนาะ แซ่บๆจ้าพี่น้อง จ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า สำหรับต้มเป็ดกองโจรของหนูมื้อนี้เนาะจ้า กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บ ข้าวเหนียวก็แซ่บเนาะจ้า มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า ไปกินต้มเป็ดกันเด้อ มาเด้อ มาเด้อจ้า